ครับพี่น้องสวัสดีครับ วันนี้สอนท้องหน่อยนุชาผ้าหาผ้ากินอีกแล้วครับกับทีมงาน หมอเขียนเล็กครับ กับลูกไส้เล่นบูแต่ว่ามื้อนี้เสี้ยนเถ่าประมาณพี่น้อง มื้อนี้ครับฝนตกครับฝนตกรอบดึก บ่ได้ลองย่ำขึ้นประมาณทุ่มกว่า นอนบ่หลับครับพี่น้อง จำเป็นก็ต้องมาคือเก่าครับพี่น้องเอ้ยหาปลาคือเก่าล่ะครับ <coughs> ได้ปูแต่ปลาเกินฮอด เปลี่ยนฝนตกแล้วก็นอนบ่หลับ แต่ว่าตอนใต้ ตอนใต้ตอนท้ายนี่สิบ่ได้เฮ้ยตอนใต้นี่สิบ่ได้ท้ายพี่น้องเบิ่งเนาะ ฝนตกฟ้าเหลี่ยม
สรุปสรุปตัวเดียว
ปานนี้ก็ ยามนั้นยัง
ตอนพัก
สิหมานบ่หมาน ได้หรือบ่ได้ก็สิท้ายให้พี่ให้น้องเบิ่งที่หลังเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้กำลังเดินทางเข้าเขื่อนอุบลรัตน์ครับพี่น้อง
หลุมไหลสั่น
ใกล้ถึงเป้าหมายแล้วครับ ใกล้ถึงเป้าหมายแล้วแต่ว่า ฝนกำลังลิ้นพี่น้องฝนกำลังลิ้นครับ บรรยากาศดีอยู่พี่น้องครับ เอาไว้สักนี้ก่อนพี่น้อง หลังจากเฮา ไต่แล้ว ผลงานที่ดีสำใดก็ยังมาเบิ่งกันบัดนี้เอาโอเคครับผม
ครับพี่น้องครับคลิป ไต่ปลามื้อนี้ครับ ล่าปลาเนื้ออ่อน แต่ว่าได้ถึงเจ็ด ล่าปลาเนื้ออ่อนครับรอบแรกครับพี่น้องครับ ผลงานรอบแรกครับ เส้นเล็กเพียงในเส้นเล็ก โอ้โหมันธรรมดาตัวครับหมอเส้นเล็กไหม คนเราอยู่ในของเครื่องอยู่ถุงนี่ครับ
ปลาโซปลาสูบตัว
รอบแรกครับรอบแรก
ปลาสูบไม่ได้ไม่ได้ขี้ตุ่ม
ดูขี้ต้มติ มารอบแรกพี่น้องพวกตัวนึงอยู่ใต้ของนี่ลูก ตาแดงจึงครึ่ง โอ้ยปลากระแยงไข่ครับพี่น้องเอ้ย กระแยงไข่ครับ เอาเขียง ไส้กำลังขัดปลาครับ นั่นนั่น นั่นปักมือติ <laughs>
เคียงครั้งไว้นะแม่
บ่ได้จ่าย
หืม อืม อ้าวถือได้ที่แรกแล้วก็แล้วไปเพื่อนไปเข็งไปแล้วเฮ้ยย้อนไปเข็งมานะ อืม ของลูกไส้ครับรอบแรกครับพี่น้องครับ รอบแรก ปลากระแยงปลาคอเพิ่น ได้ปลาคอใหญ่
อ้าวไปทำไมไม่
อืม ปลารด ปลารดต้องเบิ่งอยู่ของพ่อ ปั้นยังจังเลย
หมาคือมาเหม็นเกาะอิหยังอยู่
นี่ครับฝีมือลูกไส้พี่น้องรอบแรก กำลังเก็บเขาถังบ้านหมอแค้นเล็กพี่น้อง ไหนในขวางมาเบิ่งดูขวางไหม
เออมันเบิดอยู่
นี่เบิ่งดูครับในขวางคอคอทีนะ
ลูกพ่อ
คอปลาเทียมปลากระแยงครับพี่น้องปลากระแยงขะแยง นี่ของลูกไส้
มันก็บ่ขาวนี่เจ้าบ่ขาว
เล่มโบ ปลาเชียงเอาไปใส่เงียบกบ โอ้ยก็ใส่เป็นตัวตัวเนาะ ว่าให้มันดิ้นไหม
โอ้นี่เด้ปลาเสี่ยมของวันนี้
อืม
ไปนอนอยู่อั่นเทิงๆพู้นแหม
ปลาเทียมรอบแรกปลาเทียมรอบแรก
โอ้ไคกว่ามื้อก่อนอยู่
ปาดมาแย่งไหม ต้องตัวนี้ด้วย
ได้อุ้มปลาข่อไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย เห็นท้องมันมาเบิ่งดูไข่ไงบ่ ว่า ถ่ายรูปให้เบิ่งพี่น้อง ว่าสองโลไว้อยู่หั่น
สาม
แกลลอนละสามโลเนาะ
อ่าก็ลงงานให้มันดอกเอ้ย
อ่าเดี๋ยวจังเอาของพ่อออกมาที่เบิ่งดูบัด
มื้อก่อนนั่นรวม
เอาเทของพ่อออกมาเบิ่งดู นี่ ว่ามันฟันคักอยู่ดิฟันปลดเลย โอ้ พี่น้อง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 เอ้ยปลดครับของนี่ปลดครับ ฟันอย่างเดียวเลยปลดนี่ อืม ตัวนี้ปลาเสี่ยมครับปลาเสี่ยมไงพี่น้อง ปน เออให้พี่น้องเบิ่งครับ อันนี้ของของพอ บางหันของอันของลูก
มีปลาไม่มีเกล็ด
มาตรฐาน
ไม่มีเกล็ดเลยเหรอ
นี่ครับ รถ
เก็บนิดเก็บหน่อย
เอาเก็บเก็บเลยลูกวันนี้เก็บเขาให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วเก็บรอบแรก บัดนี้เขาจะยำอีกบัดนี้ครับ เรายังไปลุ้นกัน ตอนไต่บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเพราะว่า เทิงฝนตกเทิงยานโทรศัพท์ตกน้ำครับพี่น้องมาสรุปยอดให้พี่ให้น้องเบิ่งจังซี่ล่ะครับว่าไต่ปลา ได้หลายได้หน่อยส่ำใดครับ
วิธีไต่ต้องไปเบิ่ง อี พี แรก
เออวิธีไต่ต้องไป เบิ่งอีกอันหนึ่ง จักก่อน ครับพี่น้องครับสรุปยอด รอบสองครับพี่น้องบานี้ครับ อันนั้นปลาคอครับโอ้ปลาคอครับพี่น้องเอ้ยยังจังเลย ปลาคอปลาเสี่ยม เถียกเลยลูกเถียกเลย เออบุดปาดปลาเสี่ยมพี่น้องปลาเนื้ออ่อนปลากระแยง อันนี้เสียนโบครับลูกไส้ครับ โอ้โหโอ้โห อือหือพี่น้องเบิ่งใกล้ๆรูปปาด ปาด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  อันนี้รอบสองนะครับพี่น้องรอบแรกอยู่ในถังแล้วใส่ถังไว้แล้วครับ โอ้เสียบไงอ่ะ โอ้ยปลาคอออกมาแล้วเอาปลาคอเขานั่น เอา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 ไปคนละทิศละทางแล้วบาด ปลาคอเขาถุงลูก เออสรุปยอดไปทีละคน อืม คักเถอะวะมาหัวนี่ ยังจังเลย เอ้ยเถียวก้อนของแตกกันบ่เสี้ยนเถ่า แต่ละปลาเพิ่นเอาไว้แม่งพุ่นกระถุงหนึ่งครับพี่น้อง อันนั้นเสี้ยนเถ่าครับ เอาเทลงไปเลย อ๋อปลาคอก็ไปเทออกกันสั่นโอ้ก็ได้ปลาคอหลายกว่าหมูเถอะวะรอบนี้ไหม ปาด บ่ปากบ่ติงอ่ะ เอาจับใส่จับใส่เอาใส่ใส่บ่นี่ปลาคอ เฮ้ยปลาคอเอาใส่
เรื่องของไว้ไว้ยังบ่ตาย
เอาใส่ของมัน พวก
ตุ้มมันตายใส่ก็ได้เอา
แม่งนี่บัวใส่นั่นไป เดี๋ยวอันนั่นเอาของพ่อมาถีกแล้วบ่นี่ ปลาคอ แม่งยังคักเลยพี่น้องอ้าวเสี้ยนเรียกก็เรียกแล้วบัดเรียกหยังน้อบัดนี้
เก็บใส่ถุงนั่นล่ะ เนี่ยแนวมัก <laughs>
ปลาเนื้ออ่อนครับพี่น้องพุ่นฝีมือลูกไส้รอบรอบสองเด้นี่รอบแรก
เป็นไดทำนี่
รอบแรกก็สิบ่ได้วังสองสามโลอยู่ติฮะ
นี่ตัว
โอ้ยสองสามได้สี่ห้าโลพุ่นล่ะเนาะ
แม่นบ่ โอ้ยแต่ตัวใหญ่ๆครับพี่น้องเอ้ย
เสี้ยนน้ำเลิก
ยังคักเลยครับ
เสี้ยนน้ำเลิก
เสี้ยนน้ำเลือกันบ่เสี้ยนปลาใหญ่เห็นบ่
อืม ปลาใหญ่
ตายตัวกันไม่ตายแล้วครับ ยังไม่ตายใส่งาม
เสี้ยนเถาบ้านวังตอครับพี่น้อง โอ้ย
บ่ถือให้ดอก
เมียบ่ด่าดอกติผู้ใดก็เลย
ปะโธ่ได้ปลาเสี่ยมเมียหอมแก้ม
อืม มึงด่ามึงตัว
ปลาเนื้ออ่อนเนาะ
เอาของพ่อมาลูกอยู่หันแห่งจัง
อืมปลาดุกอืม
เอาคือจับบังสันจับปลาดุกบัด
เอาจับตาแดงเนาะ
โอ้ยจับปลาดุกไหม
เอาอัน
คนมี คาถาเนาะ
เอาไปหยังปลาขาว
หืม
นั่นแม่ปลาขาวไปหยัง
ปิ้ง
ก็ทางอันนั้นมา
ทั้งหยัง
ทางขาว
อยู่เดินบ้านบ่มีเด้อล่ะ
นั่นละ
ทางขาวมันมี
ภาษาหยังตัวใหญ่นี่เขาเอาแต่ทำนี้
เอาลูก เดี๋ยวล่างออกนะ
ไปเอาหยังตัวใหญ่มัน บ่แซ่บ
เอาปาน เกียร์ต่ำเข้าไปก่อน
บ่มีเกียรติพร้อม
เกรด A เกรด B เกรด C เด้ไตปลาหมื้อนี้
ผู้ขานี่ไม่ฮอด
ทีมงานครับพี่น้อง
ผู้ขามีฮอด เกียรติแซ่บพุ่นแล้วผู้ใดเอาคือผู้ขาบ่พุ่นปลาซิว
ทีมงานมื้อนี้ได้หมานสุผู้สุคนครับมาอยู่หากินครับพี่น้อง
โอ้ย หมกหม้อซั่นแหล้วปลาซิวเนาะ
ไม่ต้องห่วงเลย
ขาวปลาค่อสองตัวมาแลกปลาดุกตัวหนึ่งมา
กินปลาหนังบ่ได้ กินปลาหนังไม่ได้
เอาที่ออกมาดูของนั่นโอ้ คอได้นั่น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  อย่าเฝ้าปล่อยอย่าเฝ้าปล่อย เสียมใหญ่ได้หลายตัวอยู่เด้
โอ้หลายอยู่ สองพ่อลูกว่าแม่นบักสี่ห้าโลอยู่ติ
ว่าอยากเว้าหยังวะ
บ่อยากเว้า
เบิ่ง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 ผุนผุนผุนพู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 น
จัง พูดอะ อืม
แนม
คัดอย่างเดียว
เนื้ออ่อนทั้งนั้นครับพี่น้อง
มื้อนี้มันวินซื่อๆเด้นี่
วินสิเด้มื้อนี้คันบ่วินนี่พี่น้องเอ้ยบ่อยากพากเลย
ความดันขึ้น
ความดันขึ้นซิเด้อบุ วินมองแมงมองแมงอยู่นี่
เริ่มแล้ว เมา เมาอั่นยาสีดเขาบ่
โอ้โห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 เอาปลาคอเขาไว้เขาปลาคอเขาไว้ก่อน นั่นๆไปหาพ่อเลี้ยงแล้ว
อืม
เอาวะล่ะ
เมาเนาะ เขาเล็บบ่ได้ดอก เงียงสิปัก
เอ้ยพ่อข่อยเอ้ย
เอารอบนี้ข้อยก็ได้อยู่ดอกสี่ห้าโลอยู่ดอก
อืม
เป็นสิบโลแล้ว
ครับพี่น้องครับคลิปนี้ หาอยู่หากินไต่ปลาเขื่อนอุบลรัตน์ครับพี่น้องน้ำขึ้นไหมครับ กะมันสุผู้สุคนครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้นะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สอนทองหน่อยลิชาพร้อมทีมงานครับพี่น้องสวัสดีคร
ครัับ
บ ทีมงานพาหาพากิน